สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมายืนล่มๆนะครับอยู่ในสวนยางพาราครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงสวนยางพาราแปลงนี้ครับว่าปีนี้มีการบำรุงดูแลอย่างไรครับเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงของเข้าเดือนเมษาแล้วครับเดี๋ยวจะอีกไม่นานจะต้องเปิดหน้ายางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะเอาคนที่พาเรามาก่อนเลยแนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยุพาพรพ้นภัย จังหวัดสระแก้วค่ะ
อ่าชื่อเล่น
เอ๋ค่ะ
เอสาแก้วเช่นเคย
ใช่ค่ะ
อ่ามาดูสวนยางบ้างอ่าสวนยางแปลงนี้ของใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ ป้าเหลียมค่ะ สมน้ำคำค่ะ
อ่าป้าเลียมนะครับเจ้าของสวนยาง
สระแก้วค่ะ
จังหวัดสระแก้วกี่ไร่
จ้ะ แปดไร่ค่ะ
แปดไร่
จ้ะ
นะครับแล้วต้นยางอายุเท่าไหร่แล้ว
ต้นยางก็จวนจะยี่สิบแล้วนะ
อืมจะยี่สิบแล้วท่านผู้ชมแต่ดูจากสภาพต้นเนี่ยความสมบูรณ์ที่ผมมองเห็นนะครับผิวสีเปลือกอะไรนี่ดูยังยังหนุ่มๆอยู่นะต้นอายุน่าจะประมาณสิบกว่าๆแค่นั้นเองนะครับอ่าแล้วนี่ลองเปิดกรีดดูเนาะนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหน้ายางเนาะ
ยังค่ะ
อ่าอีกอีกประมาณเดือนไหนจะเปิดหน้ายาง
ก็รอเดือนประมาณปลายปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนรอฝนใหญ่เข้ามา รอฝนอีกสักรอบนะคะ
อ่า ก็อีกสักประมาณสองเดือน
อ่า
ประมาณนี้เนาะ
ไม่ถึงสองเดือนหรอก
ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงเนี่ยเดือนนี้แหละ
เดือนกว่า
เดือนนี้แหละ แต่จะไม่รู้จะเป็นวันไหนต้องรอฝนก่อน
ๆอ๋อก็คือถ้าฝนมาก็เอาเลย
จ้ะ
อ่าแต่อันนี้คือเมื่อกี้ลองกรีดให้เราดูนะครับเป็นลักษณะยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ <chuckles> น้ำยางก็เหนียวเข้มข้นดีนะคะ มันก็ปกติถ้าเรา ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ตัวนี้เรากรีดอ่ะ มันเปิดหน้ายางใหม่มันจะไม่ค่อยออก
อ่า
ใช่ นี่ในตัวนี้เราเพิ่งเปิดเนี่ย น่าจะเป็นมีดแรกก็ว่าได้ ปกติมันจะต่อจากหน้าเก่ามันเราไม่ได้ต่อไง
อ่า
เราเปิดหน้าใหม่ หน้าใหม่นี่ประมาณหกมีด ห้ามีดหกมีดแหละยางถึงจะออก
อ่า
แต่ตัวนี้ยังไม่ถึงว่ะ เพิ่ง เพิ่งจะมีดแรกเนี่ย
นี่มาแบบนี้เลย
ใช่
อ่าแล้วน้ำยาง
น้ำยางก็เหนียวด้วยเข้ม
เหนียวนะครับ
อืม
อ่าก็คือได้ความเข้มข้นของเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ใช่ใช่
นะครับอืมนี่ฮะท่านผู้ชมนะครับอ้าวที่มันเป็นได้แบบนี้เอาอะไรมาใช้
ใช้โฟร์ทรีนะคะ ใช้แบ็ค แบ็ค
อืมนี่นี่ที่ถืออยู่
แบ็คฉีดลำต้น โฟร์ทรีฉีดใส่พื้น
อ่า
อ
อ่า
ค่ะใส่ดิน
ื
ฉีด
วันนั้น วันนั้นเรา
ม
เราราดกันใช่ไหม เราไม่ได้ราดเพราะเราขี้เกียจไปหิ้วน้ำ
ใช่ค่ะ
เราฉีด
<laughs>